สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาด้วย topic 5 วิธีฝึกภาษาแบบง่ายและได้ผลเมื่อเวลาที่เราจะต้องแบบติดอยู่ที่บ้าน ซึ่ง it's a good thing, there's a lot of pros, there's a lot of upside to that นะคะ ก็เราก็เปลี่ยนจากการ work from home มาเป็น learn from home กันแล้วกันเนาะ learn from home แน่ social distancing นะคะ social distancing เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอนำเสนอ 5 วิธีการ นี่วันนี้เรามีปากกาสีสีด้วยนะ 5 วิธีฝึกภาษาตอนเก็บตัวอยู่บ้านให้ได้ผลแบบง่ายและได้ผลมากที่สุด พิสูจน์โดยดิฉันผ่องพิสุทธิ์จงอุดมสุข และคณะนักเรียน <laughs> ของฝรั่งอั่งม้อนั่นเองนะคะเออคือนะเป็นส่วนตัวค่ะนะเป็น home body มากๆนะคะ Home body is, I think they call home body ก็คือคนที่แบบชอบอยู่บ้านอะนะ เป็นคนชอบอยู่บ้านนะไม่ชอบออกไปไหนนะไม่แบบเออนะไม่ค่อยเช้าเที่ยว ไม่ค่อยเช้าชอบออกนอกบ้านชอบอยู่บ้าน แล้วก็จะเป็นคนที่หากิจกรรมยามตัวเองต้องอยู่บ้านได้เก่งมาก <laughs> เพราะฉะนั้น trust me, 'cause I'm a homebody. Number one, brain soaking. Brain soaking เราพูดถึงเรื่องเห็นปุ่มปุ่มไหมนี่เรามีปุ่มให้ด้วยนะเนี่ย Input นะคะ input ก็คือการ listening and reading เราจะพูดทั้ง input และ output นะคะ วันนี้จะพูดทั้ง input และ output listening and reading ก็คือเอาอะไรเข้าสมอง input in เข้าไปกับ output ด้วย คือต้องฝึกออกไปต้องไปพูดออกไปด้วย ทีนี้ทุกคนอาจจะงง เออ ไอฝึกฟังอะเขาพอเข้าใจได้ก็นะ อ่านเรียนเอาอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรได้ แต่ output ทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ input ก่อนละกันนะ input แบบว่าดูเหมือนง่ายๆ แต่ว่าได้ผลมากๆจริงๆนะคะ You can choose, the name is brain soaking. Brain soaking, soak คืออะไรคะทำให้เปียกชุ่มฉ่ำ brain คือสมองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้สมองของเราชุ่มฉ่ำไปด้วยภาษาอังกฤษ ซึ่งเราทำได้ยังไงบ้างอ่ะทุกคนว่าทำยังไงได้บ้าง brain soaking คืออะไรอะสมองจุ่ม ชุ่มฉ่ำไปด้วยภาษาอังกฤษ จะเป็นไปได้ยังไงไม่ได้ไปต่างประเทศสักหน่อย เป็นไปได้แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถที่จะควบคุมสิ่งที่เข้าไปในหัวของเราได้ สิ่งที่เราอ่านได้เนาะ เช่น ช่อง YouTube ได้ไหมได้นะคะ ดูหนังได้ไหมโอ้โห Netflix ก็จัดไปจัดเต็มอะไรอีกอะฟังเพลงได้ไหมฟังได้ ฟังข่าวได้ไหมฟังได้ TED Talk ได้ไหม Audio Book ได้ไหม Podcast ได้ไหมโอ้โหมีเต็มตลาดไปหมดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการฝึกภาษาในระดับไหน ถ้าเกิดทุกคนเป็นคนที่ฝึกภาษาในระดับ beginner เพิ่งเริ่มต้น เราก็อาจจะดูหนังที่เป็นการ์ตูนก่อนดีไหมการ์ตูนแอนิเมชันฟังเพลง เพลงทั่วไปเพลงรักเพลงอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเปิดลองดูหนังก็อาจจะดูหนังที่เป็นซับไตเติลไทยก่อน แล้วเรามีเวลาเยอะนี่เราอยู่บ้าน เราก็ดูซับไตเติลไทยรอบหนึ่ง อีก2-3วันถัดมาเราอาจจะดูเป็นซับภาษาอังกฤษต่อก็ได้นะคะ หรือแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการเรียนภาษาที่เป็น formal English, formal English เราก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนไปฟังเป็น documentary Netflix มี documentary ดีๆ เยอะมาก I just knew that นะก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เออ มีเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น documentary ก็เป็นอีก material หนึ่งที่เราสามารถ brain soak soak your brain นะคะ กับ formal English ได้ TED Talk audio book ก็เป็นที่ไปนะคะ หรือจะดูหนังซ้ำนะเป็นคนชอบดูหนังซ้ำดูซ้ำแล้วซ้ำอีกยิ่งเรื่องไหนชอบเนี่ย Avengers เนี่ยดูซ้ำแล้วซ้ำอีก Avengers Iron Man Captain America อะไรนะ Ant-Man Spider-Man อะไรเงี้ยดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่การที่จะดูหนังซ้ำให้ได้ผลก็คือดูรอบแรกใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า <laughs> ในทางวิทยาศาสตร์เลยเนาะโอ้โห ในทาง educational psychology เนี่ยนะคะเขาเรียกว่า space repetition คือซ้ำแต่ซ้ำแล้วเว้นช่วงเราคงไม่วันนี้เราดูหนังซ้ำแล้วพรุ่งนี้เราดูเลยเพราะมันเบื่อมันเพิ่งดูไป เพราะฉะนั้นอาจจะเว้นช่วงนิดนึงสมมติว่าอาทิตย์นี้เรามีเวลาอาทิตย์หน้าเราก็ดูอีเรื่องเดิมเนี่ยแหละ หรือ2อาทิตย์ก็ได้นะ ดูเรื่องเดิมเนี่ยแหละ แต่ครั้งแรกดูแบบอาจจะดูเป็นซับไทยก่อนก็ได้ ถ้าเราแบบ beginner เลยนะ ครั้งที่สองเราเริ่มดูเป็นแบบซับอังกฤษ แล้วลองเดาดูว่าเอ้อันนี้ตรงนี้เขาพูดเป็นภาษาไทยแล้วมันแปลว่าอะไรนะ ให้เราลองฝึก recall ค่ะว่า ครั้งที่แล้วที่เราดูไปเนี่ย เขาพูดว่าอะไรนะ มันหมายความว่าอะไรคำนี้มันหมายความว่าอะไรนะ โดยยังไม่เปิดว่ามันแปลว่าอะไร ให้เราลองฝึกดูก่อนค่ะ อันนี้ก็จะได้ฝึกทั้ง input และก็ output เลยเนาะ ได้ฝึกทั้งรับคำศัพท์เข้าใหม่ใหม่ ๆ เข้ามา แล้วก็ได้ฝึกคิดด้วยคำนี้มันแปลอะไร จริง ๆ มันคือการทวนคำศัพท์เลย มันจริง ๆ มันคือการทวนและท่องคำศัพท์เลย แต่เราทำแบบสนุก เพราะว่าเราดูหนังอ่ะโอเค done brain soaking soak the brain with all English speaking sounds sounds good แล้วเราสามารถจัด environment ข้อดีของการอยู่บ้านคือ เราจะดูอะไรก็ได้ เราจะ consume อะไรก็ได้ เราจะเดินไปกินข้าวไปแล้วก็ดูหนังอย่างที่เราอยากดูได้ เราไม่ต้องอยู่ที่ออฟฟิศเพื่อที่จะแบบว่าอ๋อมันมีคนต้องอย่างนี้ เราจะมาเปิดเพลงฟังไปด้วย มันก็อาจจะแบบ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของการอยู่บ้านและ soak the brain นะคะ next โอ้ยอย่างที่สอง ข้อ 2 คือ redesign your environment redesign your learning environment your learning environment นะคะ ในช่วงเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ย เราจะมีเวลาในการปรับสิ่งแวดล้อมไม่ได้หมายถึงให้ทุกคนไปปลูกต้นมงต้นไม้ <laughs> ก็ไปได้ แต่ว่าสิ่งที่มีผลกับการฝึกภาษาอังกฤษของเราก็คือการที่เราเนี่ย ปรับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราให้เหมาะกับการได้เห็น ได้นึกเป็นภาษาอังกฤษ ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ เราจะได้มีเวลาในการปรับสิ่งรอบตัวเรา ในบ้านเราเนี่ยให้เหมาะให้เอื้อกับการฝึกนึกคิดใช้ภาษาอังกฤษนะคะ redesign your environment ก็คือการที่เราเนี่ย เช่นนะ สมมตินะทำอะไรได้บ้าง ปรับสิ่งแวดล้อมเหรอทำยังไงทำนี้ค่ะ เช่น ดูใน planner เรา calendar เราปกติเราก็จะเขียนสงกรานต์ วันเกิดหลาน อะไรเดีย วันหยุดบริษัท งานปีใหม่ วันวาเลนไทน์อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ทีนี้ให้เราเปลี่ยนมาเขียนพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเห็นตารางงานของเรา ทุกครั้งที่เราเห็น to do list ของเรา ทุกครั้งที่เราเห็นอะไรที่อยู่ บนฝาผนังบ้านเรา มันก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษ ทุกครั้งที่เราต้องกลับมาดู calendar ของเรา ปฏิทินของเรา มันก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษ Yeah, so far so good นะคะ หรืออะไรที่เราเคยเขียนไว้เป็นแบบ bucket list อะอะไรที่เราเคยเขียนเป็น bucket list เช่นแบบ ฉันอยากจะ ไปปีนภูเขาเอเวอเรสต์ หรือฉันอยากจะ พบกับ ท่านนายกสักครั้งหนึ่ง <laughs> หรือฉันอยากจะ ไปเที่ยวต่างประเทศแต่ตอนนี้ไม่ควรน่าไปเลยเอาเขียนไว้ก่อน แต่อะไรต่างๆที่เราเขียนเป็นภาษาไทยอ่ะเราก็เปลี่ยนเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษ หรือแม้แต่อ่ะเนี่ยอย่างคุณแม่ค่ะนะเนี่ยแม่นะเนี่ยชอบเขียนอะไรนะ สิ่งที่ต้องซื้ออ่ะ shopping list อ่ะเป็นภาษาไทยนะคะ ซึ่ง it's normal ว่าอาจจะคืออะไรบ้างซื้อผักกาดดอง ซื้อแบตเตอรี่ ซื้อหลอดไฟนู่นนี่นั่น เขาก็จะเขียนบนกระดาน เราก็เปลี่ยนพวกนี้เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมนะคะ เรามีเวลาแล้วนี่ ตอนนี้เราอยู่บ้านเราก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษแทนนะคะ หรือน้าก็เป็นคนที่ชอบแปะ post it ค่ะ แล้วก็จะแปะพวก quote ต่างๆพวก "If you only say no, you will never say yes" <laughs> อะไรประมาณนี้แปะรอบตัวให้กำลังใจตัวเองนะคะมีอะไรอีก มีอะไรอีก เปลี่ยน Facebook feed Facebook feed อะไรกัน YouTube หน้า YouTube เนี่ยแทนที่ปกติแล้วเราจะเป็น โอ้ข่าวนู่นนี่นั่น หรือแบบดารานู่นนี่นั่น หรือแบบอะไรก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะทำได้ แต่ว่า you can add something that are English speaking materials เราก็เปลี่ยนไปลอง subscribe ดูซิไอช่องที่ชื่อเนี่ยฝรั่งอั่งม้อเนี่ยมันดีนะเออเขาสอนภาษาอังกฤษอยู่ตลอดเลย โอเค กดติดตามมาหน่อย ให้ปรับให้ environment ในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันเห็นเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปใน Facebook ของเราเราเลื่อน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 ปุ๊บ มันจะเห็นเป็นภาษาอังกฤษ เราไม่ต้องพยายามเลย ไม่ต้องพยายาม ฉันจะต้องนั่งฝึกภาษาอังกฤษ แต่เราแค่เปิดเข้าไปใน Facebook ที่ปกติเราจะเห็นข่าวเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นปุ๊บ ก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ โอเค sounds good. YouTube ก็เหมือนกันก็ลองไป subscribe อะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้มันขึ้นหน้าฟีดเราเยอะๆนะคะ Sounds good. Redesign your environment หรือไปปรับเป็น playlist music playlist มานั่งหาเพลงฝรั่งฟังดีกว่าช่วงนี้ อะไรก็ว่ากันไปนะคะ Redesign your environment. Sounds good. ต่อไป ทีนี้ค่ะ output บ้าง เมื่อกี้ input ใช่ปะเมื่อกี้ input เนาะคือการรับอะไรเข้ามาในหัว ทีนี้ output บ้างค่ะ output ก็คือการที่เราได้ทำออกไปได้พูดออกไปได้ใช้ภาษาอังกฤษออกไปได้เขียนออกไป มันเกิดจากการที่เรารับข้อมูลแล้วปุ๊บเราดึงข้อมูลที่มีอยู่ในหัวเราออกมาใช้ สมองของเราเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แบบรับปุ๊บ รับปุ๊บทำเลย รับปุ๊บทำเลยมันคือรับเก็บไว้ process แล้วค่อยเอาออกมาเป็นข้อมูล เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าบางทีหลายหลายครั้งเลย เรียนไปตั้งเยอะฟังฝรั่งก็ฟังรู้เรื่องแต่พอให้พูดพูดไม่ได้นะคะนี่เกิดจากการที่เราได้รับแต่ input แต่ output ยังขาด ทีนี้ทุกคนก็จะแบบว่าต้องพูดต้องฟังเหรอคะ แล้วอยู่บ้านจะไปพูดฟังกับใครล่ะคะ คุณน้องค่ะคือ คุยคนเดียวเหรอ คุยคนเดียวแล้วจะคุยยังไงล่ะคนเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบบ้าเหมือนน้องที่อยู่ดีก็มานั่งพูดหน้าโทรศัพท์ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง จะบ้าหรือเปล่า จะให้พี่พูดอะไรที่มันจะเป็น output ได้ บอกเลยค่ะ นี่ค่ะ คือสิ่งแรกที่เราเริ่มทำได้เลยง่ายมาก ๆนะคะ แต่มีผลนะคะ คือข้อ 3 label things around you or name the things around you in English นะคะ label things around you or name the things around you in English. For example, inhaler, red pen, AirPods, eyeglasses แล้วก็หันไป charger, shelf, calendar, light, fan อะไรอย่างเงี้ย รอบตัวเราอะรอบตัวเรามีอะไรบ้างที่เป็นภาษาอังกฤษให้พูดมันออกมา แล้วเวลาเราแบบ เออไอ้อันนี้เขาเรียกอะไรแล้วนะไอ้ไอ้เออไอ้ที่ชาร์จแบตนี่มันเรียกอะไรนะชาร์จชาร์จอะไรชาร์จชาร์จ จะได้ไปหาว่าคำนั้นน่ะมันคือว่าอะไรคำนั้นมันคือว่าอะไร เราก็ไปนั่งหาที่สายชาร์จแบตภาษาอังกฤษ พิมพ์ออกมา เราก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ แต่คำศัพท์ใหม่มันไม่ใช่การที่เรามานั่งท่อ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 งแต่เกิดจากการที่เราได้เห็น มันเห็นข้อมูลเป็นภาพ และเป็น personal connection เพราะมันเป็นข้อมูลที่ 1 เราเห็นเป็นภาพ 2 คือมันมีบริบท มันเป็นของที่อยู่จริง ในชีวิตของเราเราเห็นมันจริง ๆ มันเป็นของของเราจริง ๆ เพราะฉะนั้นเราจะจำพวกนี้ได้ดีกว่า ถ้าสมมตินะให้ทุกคนคะท่องวันละ10ประโยคไปเลยค่ะ ท่องวันละ10ประโยคไปเลย มันยากมากที่ทุกคนจะกลับไปท่องแล้วยังคงท่อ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 งและยากกว่าที่จะจำตรงนั้นได้ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยอยู่ดีแบบมาท่องคำอะไรก็ไม่รู้10คำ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 สุดท้ายก็จะลืมไป แต่ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นของรอบตัวเรา มันเป็นสิ่งที่เราใช้อยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นข้อมูลภาพต่างๆ นานาเนี้ย มันจะทำให้เราจำข้อมูลหรือคำศัพท์เนี้ยได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราต้องหาคำเนาะหนึ่งได้ทวนคำศัพท์ด้วยสองก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆด้วย ซึ่งคำศัพท์ใหม่ที่เราได้เรียนรู้นั้น เราจะจำได้ดีกว่าด้วย เราต้องมีไอ้นี่แล้วอะติ๊ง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  อ่ะโอเคนะ ข้อ 3 label things around you นะคะ ข้อ 4 ค่ะ think in phrases. Think in phrases เมื่อกี้เราเป็นคำศัพท์ใช่ไหม Mobile cell phone, red pen, inhaler, medicine, mask, hand sanitizer อะไรพวกเนี้ยนะคะ ทีนี้ให้เปลี่ยนเป็นใครที่ได้พอได้มากกว่านั้นแล้วนะ Think in phrases. Think in phrases คือคิดหรือพูดออกมาก็ได้นะคะ คิดหรือทำไมอะเราอยู่บ้านเราเราแบบ ใครจะพูดอะไรก็ได้ปะนะคะ Think in phrases นะคะ คือคิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่คิดเป็นวลี วลีคืออะไร วลีคือกลุ่มคำมากกว่า 1คำอาจจะเป็น 2คำก็ได้ 3คำก็ได้ 4คำก็ได้ แต่มันอาจจะยังไม่ได้เป็นประโยคเต็มเสมอไป ถ้าพูดเป็นประโยคได้ก็ยิ่งดี แต่ถ้าพูดเป็นประโยคไม่ได้ ก็พูดเป็นวลี2 3คำก็ได้อะเช่น comfortable chair comfortable chair เออนั่งสบายดีจริงๆเลย soft shirt, soft shirt ก็ได้นะ short hair โอ้ short hair โอ้ ugly girl <laughs> or หรือนั่งดูข่าวอยู่แล้วก็แบบนั่งดูข่าวนั่งดูแถลงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโอ้ what the <laughs> หรือแบบ that's ridiculous หรือแบบ that's absurd อะไรก็ว่ากันไป เหมือนพูดอะไรออกมาที่เราพูดเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยพูดเป็นภาษาไทยอะแต่ลองเปลี่ยนมาเป็นภาษาอังกฤษนะคะลองเอาไอ้ที่เราไปฟังจาก input นี่แหละ เอาลองมาใช้สมมุติเราไปได้ยินหนังมาแล้วเขาพูดแบบ Why in the world? Why in the world? สมมุตินะ Why in the world? ทำไมอะทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะเอาจากหนังอะมาพูดว่า why in the world มันไม่ได้เป็นประโยคเต็มๆ แต่เป็นไรไหมไม่เป็นไร เราพูดคนเดียว มีใครจะว่าอะไรเราไม่มีนะคะหรืออะไรดีจะออกไปรดน้ำต้นไม้ข้างนอกบ้านเนี่ย จะออกไปรดน้ำต้นไม้ข้างนอกบ้านก็เผื่อไว้ Where's my mask? Where's my mask? อยู่ไหน mask ของเราอยู่ไหน อะไรอย่างเงี้ย Where's my hand sanitizer? ไปจับอะไรข้างนอกมา Where's my hand sanitizer? อะไรประมาณนี้นะคะหรือนั่งกินอาหารอยู่แล้วก็ delicious food, love it อะไรก็ว่ากันไป โอเคไหมคะ Think in phrases พยายามเปลี่ยนไอ้คำเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วเรา so tired, I'm really hungry อะไรพวกเนี้ยเปลี่ยนเป็น phrases ไม่ต้องเป็นประโยคเต็มก็ได้นะ I feel very hungry right now ไม่จำเป็นก็ได้ เป็น phrases so hungry, oh, very sleepy อะไรก็ได้แค่เนี้ยนิดๆหน่อยๆ ค่อยๆ ปรับมันจะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ฝึกดึงประโยควลีที่มันอยู่ในหัวเราออกมาใช้ มันไม่ใช่แค่คำศัพท์ มันคือการเอาออกมาใช้บ่อยๆ บ่อยๆ Sounds good? Last but not least ทัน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 อันนี้ชอบมาก ชอบมาก ดีมาก นี่ดีเหมือนแบบ เหมือนจะขายของเลยอยากให้ทุกคนได้ลองทำจริงๆนะ นั่นคือ <laughs> Describe your action or say what you're doing. Describe your action or say what you're doing. สมมุติว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่าง เราทำอาหาร เรา ชงกาแฟอะตัวอย่างง่ายสุดชงกาแฟนะ สมมติเราตื่นมา ตอนเช้าเราง่วงมาก เราตื่นมาตอนเช้าเราง่วงมาก เราก็เดินลงมาตึ๊ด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 อย่างแรกปกติที่เราทำเราชงกาแฟกินก่อนเลย เราก็ sleepy สมมุตินะ describe your action นะ ทำไปด้วยแล้วพูดไปด้วยทำอะไรยกขึ้นมาหยิบอันนู้นเทอันนี้ มองอันนั้นหาอันนี้ พูดไปด้วยเลยค่ะ พูดเป็นขั้นตอนเลยที่เรากำลังทำเหมือนอธิบายอะให้แบบ เหมือนสอนลูกทำอะไรอะลูกแบบเด็กเล็กๆอะแล้วก็เดินไปแล้วก็แบบมาลูกอ่ะเดี๋ยวหนูเทอันนี้ใส่ตรงนี้นะคะอ่ะหนูหยิบอันนี้นะคะอะไรเงี้ยเหมือนอธิบายให้เด็กฟังอะแต่พูดเป็นภาษาอังกฤษ For example, sleepy, get a cup, get a cup, push a button สมมุติว่ามี เครื่องชงกาแฟนะ push a button คือกดเครื่องชงกาแฟ หรือถ้าไม่มีก็แบบ put coffee in, I wait, I got coffee อ่ะได้กาแฟมาแล้วI like sugar, I add sugar. I don't like milk, I don't add milk. I don't like cream, I don't add cream. <laughs> Now I get my coffee, happy and alive. <laughs> เข้าใจไหมปะอะไรประมาณนี้คือให้มันง่ายอะ process อะไรก็ได้แบบ ง่ายๆเลยค่ะ คือพูดถ้าไม่งั้นน่ะท่านสมมตินะบอกทุกคนจะไปพูดคนเดียวเลยจ้ะนั่งพูดคนเดียวเลยก็ได้จ้ะเขาก็จะคือมันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ คือคนฝึกใหม่ๆ มันไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆมันดูบ้าๆไงไม่รู้ถึงแม้ว่าอันนี้ก็จะบ้าแต่ว่ามันดูบ้าน้อยกว่าไง <laughs> นี่คือ 5 อย่างอะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างวิธีทวนกันอีกรอบนึงนะคะ 5 วิธีมี 1 brain soaking จุ่มชุ่มฉ่ำชุ่มให้สมองเราถูกชุ่มฉ่ำไปด้วย English speaking sounds จาก YouTube จากดูหนังจากฟังเพลงจากดู การ์ตูนอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบแล้วก็เปิดค้างไว้เลยเปิดให้ได้ยินได้ยินได้ยินบ่อยๆทำนู่นทำนี่ก็เปิดไปด้วยก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งฟังแบบตั้งใจตลอดก็ได้เหมือนกันนะคะ brain soaking 2 redesign your environment, redesign your environment to best fit your learning style นะคะให้เปลี่ยน <laughs> สิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราเปลี่ยนสิ่งที่เราเห็นในโทรศัพท์ของเราเปลี่ยนภาษาในโทรศัพท์เปลี่ยนสิ่งที่เราเขียนบนกระดานที่บ้านแปะ Post-it ทั่วบ้าน เปลี่ยนสิ่งที่อยู่ใน calendar to do list เราอะไรก็ต่างๆ ที่ทำให้เราเห็นและได้คิดได้นึกถึงภาษาอังกฤษได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ 3 Label things around you. Label things around you อันนี้เป็น output และคือให้เราได้คิดได้พูดได้ทำออกไปที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราชื่ออันนี้คืออะไร candle Switch, door, drawer อะไรก็ว่ากันไปนะคะคำไหนที่ไม่รู้ยิ่งดี เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ให้จำง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ข้อ 4 ข้อ 4 คือ think in phrases. Think in phrases คือให้คิดเป็นวลี Comfortable chair, nice shirt, beautiful teacher, very nice content <laughs> อะไรก็ว่าไปคิดเป็นวลี ไม่ต้องพูดเป็นประโยคเต็มๆก็ได้ ให้ได้ดึงข้อมูลตรงนี้ออกมาให้มันเป็นวลีที่สามารถสื่อสารได้ก็โอเคแล้วนะคะ 5. Describe your action, say what you're doing. ให้เราบางทีส่วนใหญ่นะว่าปัญหาใหญ่คือ โอเค ให้พูดกับตัวเอง พูดอะไรวะไม่รู้จะพูดอะไร นี่เลยง่ายมากๆ แล้วไม่จำเป็นจะต้องถูกด้วยไม่มีใครมานั่งบ่นว่า พูดผิดพูดถูกนู่นนี่นั่นทำไมอ่ะ ก็นี่มันคือการฝึกของฉัน ฉันฝึกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็I take my cup, I open the cap, I drink water, I feel good จบได้แล้วเนี่ยวันนี้ถือได้ฝึกแล้ว โอเคไหมคะ ไม่งั้นเราจะบอกโอ้ต้องไปเรียนโอ้ช่วงนี้ไม่มีเวลาเรียน เนี่ยแค่นี้เอ่ยเราฝึกอยู่ที่ไหนก็ฝึกได้ โดยเฉพาะถ้าเราอยู่บ้าน แถมวิธีที่ 6 วิธีที่ 6 คือทัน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 วิธีที่ 6 คือมาเรียนออนไลน์ด้วยกันสิจ๊ะ <laughs> โอ้ย tie-in เก่งเหลือเกินนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเรียนออนไลน์ด้วยกันนะ ก็คือไม่อยากที่จะออกจากบ้านแล้วสามารถที่จะจัดเวลาเรียนได้เองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสำหรับ beginner เนาะเราก็มีตั้งแต่คนที่อยากฝึกตั้งแต่ปูพื้นฐาน โดยรวมทั้งหมด อยากให้พูดได้อยากให้พูดได้สักที เช่นตอนนี้อาจจะแบบคือนึกคำยังไม่ออกยังพูดได้แบบไม่มั่นใจหรือว่า you wanna use English but you don't know how to get started คอร์สพูดฝรั่งได้ดั่งเสกนะคะconversation แล้วก็ pronunciation อันนี้เป็นคอร์สหลักๆเนาะที่เราจะมีให้กับสำหรับ beginner เนาะวันก่อนก็มีคนถามเข้ามา อุ้ยทำไมเหมือนมีแต่ระดับแบบอู้มากมายก่ายกอง beginner เราก็มีนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนกับเราในระดับ beginner เนาะเป็นคอร์สออนไลน์ อยู่ที่บ้านเรียนได้จัดเวลาเรียนเองได้สำหรับใครที่สนใจสำหรับภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานเนาะช่วงหลังๆมานี้นะพูดเยอะขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ English for Career เนาะสำหรับการทำงานคือคนที่พูดทั่วไปพูดได้ แต่ว่าอยากที่จะได้แบบอะไรที่มันเป็นภาษาสำหรับการทำงานให้มัน effective มากยิ่งขึ้น การติดต่องาน การเขียนอีเมล การติดต่อเจรจานำเสนองาน Presentation ต่างๆ เนี่ยนะคะ จะอยู่ในคอร์ส English for Career Development. I'm just gonna tell you, I'm literally reading Harvard Business Review now. คือนะมาถึงจุดที่ต้องมานั่งแบบอ่าน Harvard Business Review แล้วนะทุกคน เพื่อคอร์สนี้เลยนะจริงๆ คือเป็นคอร์สที่แบบภูมิใจมากอะภูมิใจในตัวเอง <laughs> คนเราก็อย่างนี้ได้หรอ คือรู้สึกเหมือนนะ เพื่อเตรียมสำหรับคอร์สเนี้ย เหมือนนะเรียนจบปริญญาอีกรอบหนึ่งอะเหมือนเรียน MBA เรียนจบปริญญาอีกรอบหนึ่งเพื่อเอาพวกเนี้ยมาสอนทุกคนอีกที เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะ ชีวิตเรารู้สึกแบบโชคดีมากเลยที่เราสอนออนไลน์คือ เรานั่งอยู่บ้านแล้วเราก็สามารถสอนได้เราไม่แบบมีปัญหากับ ไวรัสเราไม่ต้องออกไปเสี่ยงข้างนอกแต่อย่างใดแล้วทุกคนก็จะได้เรียนอยู่บ้านได้ ไม่ต้องออกมาเสี่ยง ไม่ต้องออกมาเจอกัน แล้วก็จัดเวลาเรียนเองได้นะคะเฮ้ยมันเป็นยุคของ online education จริงๆนะน่าโคตรรู้สึกโชคดีเลยอะที่ จะว่าเริ่มเองก็ไม่ได้มีคนแนะนำให้เริ่มสอนออนไลน์นะคะอ๋อแล้วก็มีคนถามมาอีกเยอะมากๆเลยนะคะว่า อยากที่จะเริ่มสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ทุกหลาย ๆ คนน่าจะเห็นโอกาสว่า เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ออกมาสอนออนไลน์เนี่ย คือบางคนก็เป็นครูอยู่แล้วไงสอนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราออกมาสอนออนไลน์เนี่ยมันน่าจะทำให้เราแบบว่าไม่ต้องประสบปัญหากับเนี่ย ถ้ามีเหตุการณ์แบบเนี้ยอย่างไวรัสเราไม่ควรออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะ เรามีหลักสูตรที่ชื่อว่า Teach English It's Cool เนอะมันเป็นหลักสูตรที่ทำให้คนมาสอนออนไลน์ได้คนเริ่มสอนออนไลน์ได้ง่ายขึ้น คือนะ เอาประสบการณ์ในการ สอนของนะทั้งหมดว่านะเริ่มยังไงนะใช้เว็บไซต์อะไรบ้างนะใช้เครื่องมืออะไรยังไงอยากช่วยอ่ะ <laughs> คือหลายคนแบบว่ามาพอมาเริ่มตอนนี้มันก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงที่จะสอนสำหรับใครที่สนใจเนาะ Teach English online, we have a curriculum to help you. Okay, thank you very much นะคะ I hope if there's anything that I can support you during this hardship, I'm more than happy to do so. We have available options to help you either if you want to improve your English for self-development or for career opportunities or for teaching English. I am willing to be a part of the thing that is there to support you. So thank you so much for following, supporting Farang Angmor as always. And I will see you again very, very soon. That's it for today. Bye. Have a good night.